สวยแล้ว
อะไรอ่ะ
เครื่องบินไปแล้วกลับกันไงวะเนี่ย
นี่ยศยศอะไรเนี่ยนายสิบป่ะ
นายสิบ
เออนี่ นี่ผมต้องการเรียกคุณมาเพื่อช่วยเหลือกองทัพเข้าใจไหม
จิบจิบ
ก่อนไหนบอกว่าจิบจิบล่ะ
จิบใหญ่
ระวังนี่กลางสมรภูมิรบ
ใครกดอะไรวะ
เสียงปืนของข้าศึก
โอ้นี่ไปรบมีกุ๊กด้วยเนี่ย
ผมจะโอ้ย โอ้ยไม่ต้องติดตามมากหรอก ก่อนอื่นต้องบอกน้องๆเยาวชนทุกคน
เดี๋ยวๆครับ
ครับผม
รุ่นนี้เยาวชนเหรอครับเนี่ย
ไม่ใช่เยาวชนนะดูหน้าตาแล้วคงจะเป็นทรชนมากกว่า
เออเขาเขาทาแป้งหรือว่าฉีดฟอร์มาลีนครับ
เป็นคนรักสำอาง
ครับ
หลับแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อันดับแรกการเป็นทหารสิ่งแรกต้องมีคือ
ต้องมีชุด ชุดไม่ครบเป็นไม่ได้ต้องมีกฎต้องมีดอกจันต้องมี เอส เอฟ เอส
เออ
ไอ้นี่ก็ส่งจัง เดี๋ยวก็ดังตาย ส่งตัวอื่น
ทหาร
ครับ
ต้องมีกฎ มีระเบียบ
ครับผม
ชื่ออะไรครับ
ผมพันแต่หวีแล้วครับ
ชื่อพัน
ครับ
นามสกุลแต่หวีแล้วครับ
ครับผม
ใช้ตัวเองคือผม
ผม
ผมพันแต่หวีแล้วครับ
ครับเป็นพ่อครัวครับหรือเรียกว่ากุ๊กครับ
อ๋อ
อันนี้มาคนเดียวกุ๊กครับ
แล้วถ้ามาสองคน
กุ๊กกุ๊ก
ชอบชอบ
เกิดสามคนล่ะ
กุ๊กกุ๊กกุ๊ก
แนะนำอย่ามีสี่คนนะ
ทำไมครับ
เดี๋ยวไก่มาเนี่ย จำไว้
ครับผม
อาชีพของคุณเป็นกุ๊ก
ไก่ไก่อะไรอ่ะ
อะไร
เอาไปทักเขาเขาอายนะ
อะไรอ่ะ
สี่คนไก่
ก็คนเดียวกุ๊กสองคนกุ๊กกุ๊กสามคนก็กุ๊กกุ๊กกุ๊ก
แล้วสี่คน
อย่ามีสี่คนเดี๋ยวไก่มา
มันคืออะไร
กุ๊ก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 เลย
ถ้าผีมาซวยเลยนะ
ทำไมอ่ะ
กุ๊กกุ๊กกู ได้ปะ
ไอ้นี่จะจะมาเช็คฮาบนเวทีได้ไงฮะ ตอบโอ้โห อาชีพทำอะไรครับ
นักธุรกิจครับ
อยู่ที่ไหนครับ
ตลาดหลักทรัพย์ครับ
เออ
อยู่ตลาดหลักทรัพย์แต่พอคนเผลอปั๊บ
ตะเวนลักทรัพย์ครับ
ชอบ
เป๊ะครับ
ชอบ
ใจจริงอยากเป็นทหารไหม
อยากครับ
อยากเพราะว่า
รักชาติครับ
ดีมาก ตายเพื่อชาติได้ไหม
ได้ครับ
ดี ต่อไปจะเป็นการจับใบดำใบแดงถ้าจับแดง คุณต้องรับใช้ชาติและวันนี้จะออกรบเลยถ้าจับใบดำ
ครับ
ถือว่าคุณเกิดมาเนี่ยบุญน้อยไม่มีสิทธิ์รับใช้ชาติเตรียมพร้อมนะ
ครับผม
ได้แดงรับใช้ชาติ
ครับ
เรียบร้อย
ตอนนี้มนต์หลวงพ่อนิมนต์
ไม่ใช่
ไม่ใช่พระ
โอ้โห ดวงไม่ดีแล้วเฮ้ย
ยศหลุดซะแล้ว
ยศดุด
ดาวล่วงซะแล้ว อืม
ดวงดีก็ได้ใบดำดวงไม่ดีก็ใบแดง
ครับ เฮ้ยดวงดีดวงดีได้ ดวง ดวงดีดวงดีได้แดงดวงรู้เรื่องไหมเนี่ย
สั่งเมาเปล่า
อันนี้อาจจะเจ็บมือเลย
สถานเลย
ก่อนอื่น ต้องมารู้จักกับการใช้อาวุธก่อน
รุ่นนี้รุ่นไหนเนี่ย
รุ่นนี้อ่ะ มันจะสั่นมากจะถีบมากงั้นมือต้องแข็ง
อย่าจับปืนเงี้ยอันตราย
เป็นปืนกลมันจะสั่นมากครับมือต้องแข็งแรงดู
มันจะส่ายเหรอครับ
มันคืออ้าวเดี๋ยวต้องมีปล่อยนกแล้วล่ะ
ทำไมอ่ะ
ปืนกล
ปืน มันไม่ใช่ปืนมายากลนี่ปืนกล
เออ
มันต้องได้สักดอกหนึ่งแหละ
อ๋อโอ้โหเพิ่งถึงบางอ้อเนี่ยฮะ เอ๊ะทำไมวันนี้มันฮาดีเลยจังเว้ย
เพื่อ เออมีช่วงคิดด้วยไง
เอ้ย ให้เอาคิดด้วย
มันจะออกคล้ายๆปืนกล
อืม
ครับ
เพราะมันคือปืนกล
ใช่เอ้า
อ้าว
แรงมากดู
ว้าย กันอยู่แล้วครับ อ่าอันนี้ของเขา
ไอเราก็เอะใจทำไมมันเอาปืนเข้าไปในห้อง อ๋อไปซ้อมกับกระจก
นี่คือการใช้ปืนทุกคนอาวุธเตรียมพร้อมเริ่มเอาละก่อนที่จะออกรบแถว บทจะหาก็หา
ไอ้ที่ไม่น่าฮาก็ฮา
เออ หาสเปะสปะ
เด็กสมัยนี้ไว้ใจไม่ได้
เออ
เอาเป่า
ท่านครับลักษณะนี้ไปดีกว่าครับ
เป่าดีเป่าดี ตั้งใจ
แถวตรง บอกแล้วบอกแล้ว
เออผิดข้างเปล่าเป่าผิดข้างเปล่า
เออต่อ นี่เช็ดที่แสดงว่ารังเกียจผมใช่ไหมหมู
โอ้โหยังถามเลย
เออ เออ แม่
ผมว่า
ตั้งแต่ได้มาดอกนี้เต็มๆเลย
ดอกนี้ของเขา
โอ้ย